สบายดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NokkaNik Channel
สบายดี
มื้อนี้เราสองคนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกแล้วเนาะ ซึ่งว่าเราจะพาไปเที่ยวสถานที่ใดนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย Let's go. ไป
ท่านผู้ชม และตอนนี้แม่นพวกเราก็มาฮอดสถานที่ที่เราจะพามาเที่ยวแล้วเนาะ สถานที่นั้นก็คือ วัดผาตากเสื้อ
ไปใส่ระบบปีนี้ มันแล้วยางไปถ่ายอยู่พุ่นภารกิจ แป้ง ไป มื้อนี้มีแต่สาวๆเด้อมื้อนี้ ท่านผู้ชม ด้านหลังจะเป็นประเทศลาวเนาะแล้วก็มีแบ่งแยก3จุด เนาะไปเดี๋ยวเราพากันขึ้นไป ย่างอยู่เทิง skywalk มีบ่นี่20 บาทนี่ได้เอา บ่เอามีไป100 5คน ให้เพิ่น5คน เด้อ5คน อันนี้เราจะได้เป็น อัน ถุง เนาะมา ซุบใส่เกิบเนาะแล้วเนาะ เราจะได้ใส่เกิบแบบนี้ ถุงซุบใส่ ไป
ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะ และตอนนี้เราก็ มาฮอดวัดถ้ำศรีมงคลแล้วเนาะ หรือว่าวัดถ้ำดินเพียง แล้วเราสิพาท่านผู้ชมนะเพื่อนๆเนาะเข้าไป ไหว้ ปู่ย่าพญานาคเนาะ แล้วก็เข้าไปลอดถ้ำ ซึ่งว่าวัดถ้ำดินเพียงแห่งนี้เนาะเพิ่นจะเอิ้นอีกชื่อหนึ่งคือว่าเป็น นครบาดาลเนาะท่านผู้ชม อันนี้คือแผนที่ภายในถ้ำเนาะที่เราจะลงไป ปะท่านผู้ชม ลงไปเลยเนาะบัดนี้ ไปกันลงมา ไปไหว้ปู่ย่าพญานาคก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ต้องได้ลอดถ้ำเข้าไป เนาะท่านผู้ชม ค่อยไปเด้อ
ค่อยๆย่าง อันนี้เป็น สาธุ เมืองบาดาล มันมี มันมีตรงกันได้รอด แม่น แม่นบ่ แต่ทางเฮามาเด้
หันหน้ามาด้วย เย็ดก็
จะมีทั้งหมดสี่ห้องค่ะ ด้านในทั้งสี่ห้องนะคะ จะสะอาดเรียบนะคะ อันนี้ไม่มีใครทำความสะอาดนะคะ จะเหมือนกับว่าท่านมาทำความสะอาดค่ะ หรือว่าท่านมาอยู่นะคะ เดินเข้าไปถ่ายรูปด้านในได้เลยนะคะ ทั้งหมดสี่ห้องค่ะ จะสะอาดเรียบนะคะ อันนี้ไม่มีใครทำความสะอาดค่ะ จะเรียกว่าตำหนักพญานาคราชนะคะ จะมีทางออกอีกทางหนึ่งค่ะ เดินออกไปทางด้านนี้นะคะ
ໄປ ເຮົາຕ້ອງໄປທາງນັ້ນ.
หันมา หันมา หันมาด้วย โอ้
ไปเที่ยวเมื่อยมาแล้วก็มาแวะกินข้าวเนาะบัดนี้
เออ เขาก็จะว่าโอ้แบบกินข้าวแซ่บแซ่บไปเที่ยวนะมันสินะ บ่พอบ่พอนาทีหมดในด้วยอะ
ตำหอยแครง
เออ เออ
เนาะตำหอยแครง
ก็ต้องว่าแบบสั้นแหละ
แล้วก็มีอย่างอันนี้
คนละถ้วย
ต้มแซ่บกระดูกหมูเนาะ
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน
กระดูกหมู
แล้วก็ยัง
วันนี้มากินข้าวนำกันเด้อท่านผู้ชม
อืมมาเด้อ
มา
แซ่บๆเลยนะ ของกินยังบ่ทันมีหยัง มีอาหารว่างอาหาร
พากันหิวแฮง
เด็กก็มีอยู่อาหาร
ว่าง
อาหารกำลังทยอยมาเนาะ
กำลังจะมา
ว้าว
ว้าว
เบาอย่างว่า
ตำปลาเนาะอันนี้
ให้ต้องกินว่าเขา
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเนื้อแล้วก็มีผัดผัก รวมมิตร
จะไหนมาอีก
ยัง
ยังกระดูกข้างกับอย่างเอง
ข้างเป็ด
เออดิ